สวัสดีครับ ผมอาจารย์อรรถพลน้อยวงศ์นะครับ หรือว่าในฉายาทางโหราศาสตร์คือหมอมีนตีสิบนะครับ เพราะว่าผมออกรายการของตีสิบเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ผมเป็นหนึ่งในสีของนักพยากรณ์ที่เป็นระดับของประเทศจากนิตยสารเปรียวนะครับ ในงานสัปดาห์พยากรณ์ที่พารากอนครั้งนี้นะครับ หมอมีนมาร่วมงานครั้งที่ เก้า แล้วครับ และยินดีมากนะครับ เพราะว่าหมอมีนจะมีศาสตร์ในการนำมาพยากรณ์ให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับ อย่างทางไพ่ทาโร่และก็เลขศาสตร์สากลเพื่อธุรกิจนะครับ ผมจะมีการทำนายให้คุณทราบนะครับ ว่าดวงดาวของคุณนั้นเป็นดวงดาวที่เป็นดวงดาวอะไร ตั้งแต่ดวงอาจจะเป็นดวงดาว ตั้งแต่ดาวอาทิตย์จนถึงดาวอังคาร ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้าตามหลักของเลขศาสตร์สากลหรือว่า numerology นะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมจะเช็คชื่อนามสกุลให้คุณว่าถูกโฉลกกับตัวคุณหรือเปล่า รวมทั้งเบอร์มือถือและเบอร์ทะเบียนรถครับ งานสัปดาห์พยากรณ์ที่พารากอนเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมาตลอดนะครับและอยากจะชวน เชิญชวนทุกท่านนะครับ มางานครั้งนี้นะครับ เพราะว่ารวบรวมแต่หมอดูอันดับต้นๆของประเทศนะครับ และทุกศาสตร์นั้นบอกได้เลยว่า แม่นยำแล้วที่สำคัญราคานี้เป็นราคาดูดวงแบบพิเศษนะครับ เพราะจริงๆแล้วหมอดูแต่ละท่านนั้น ดูราคาแพงกว่านี้เยอะครับ เรียกว่ามางานครั้งนี้ได้ทั้งของดีและคุ้มครับ อย่าลืมนะครับ ในช่วงของวันหยุดยาวตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จัดที่สยามพารากอนนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่มี มีความใจบุญนะครับ แล้วก็มาดูดวงด้วย มาทำบุญด้วยนะครับ มาเจอกันครับ มาเจอกับหมอมีนที่งานนี้ได้ครับ